สำหรับหลาย ๆ คู่ที่กำลังวางแผนจะมีน้อง น่าจะเคยมีความรู้สึกหรือคำถามนี้วนอยู่ในหัวกันบ้างใช่ไหมครับว่า เอ๊ะพยายามมาตั้งนานแล้วนะทำไมยังไม่สำเร็จสักที ความรู้สึกท้อแท้สงสัย มันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ แต่รู้ไหมครับว่าบางทีเนี่ยคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในจุดที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็คือเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้แหละครับ นั่นก็คือภาวะผนังมดลูกบางครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันเลยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไง และเราจะรับมือกับมันได้ยังไงบ้าง โอเค วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจากผนังมดลูกเนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วไอ้ที่ว่าบางเนี่ยมันบางแค่ไหนถึงจะมีปัญหา เกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไง มีวิธีตรวจไหม และที่สำคัญที่สุดเลย เราจะเสริมสร้างมันให้กลับมาแข็งแรงได้ยังไง ไปจนถึงบทสรุปสุดท้ายเพื่อสร้างความหวังกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย เพื่อที่จะเข้าใจปัญหาเนี่ย เราต้องรู้จักพื้นฐานของมันให้ดีซะก่อนว่า ไอ้เจ้าผนังมดลูก ที่เปรียบเหมือนบ้านหลังแรก หรือรังของชีวิตใหม่เนี่ย มันมีหน้าที่สำคัญอะไรบ้าง ในทางการแพทย์เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า endometrium นะครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกนั่นเอง ลองนึกภาพตามง่ายๆเลย มันก็เหมือนกับผืนดินดีๆนี่แหละครับ เป็นผืนดินที่ต้องอุดมสมบูรณ์มากๆ เพื่อเตรียมพร้อมให้เมล็ดพันธุ์ ซึ่งก็คือตัวอ่อนเนี่ยสามารถหยั่งรากฝังตัวแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้อย่างแข็งแรง พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญยังไง ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วไอ้ที่ว่าบางเกินไปเนี่ย มันต้องบางขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเป็นปัญหา มาดูกันครับ นี่เลยครับตัวเลขมหัศจรรย์ ในทางการแพทย์เนี่ยนะครับ เขาจะมองว่าความหนาที่เหมาะสมที่สุดแบบที่เรียกว่าพร้อมสุดๆสำหรับการฝังตัวของเจ้าตัวเล็กเนี่ย ควรจะมากกว่า 8 มิลลิเมตรขึ้นไปครับ ที่ในทางกลับกัน ถ้าตรวจเจอว่ามันหนาน้อยกว่า 7 มิลลิเมตรลงมาเมื่อไหร่ อันนี้แหละครับที่เขาจะเรียกว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะผนังมดลูกบางแล้ว ซึ่งตรงนี้แหละที่อาจจะเป็นอุปสรรคด่านสำคัญเลย ที่ทำให้ตัวอ่อนเนี่ยเกาะได้ไม่ดี หรือฝังตัวได้ยากขึ้น แล้วถ้ามันบางมากๆล่ะ คือถ้าบางน้อยกว่า 5 มิลลิเมตรเนี่ย โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะตั้งครรภ์สำเร็จ ก็จะยิ่งลดลงไปอีกเยอะเลยครับ เห็นไหมครับว่าความหนาเนี่ยมันสำคัญมากๆจริง ๆ โอเค เรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร คำถามต่อมาที่ทุกคนต้องอยากรู้แน่ ๆ ก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมผนังมดลูกถึงบาง ใน part นี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เพราะการรู้สาเหตุเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่ถูกทางที่สุด จริงๆ แล้วสาเหตุมีได้หลายอย่างมากเลยครับ อย่างแรกเลยที่เจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของฮอร์โมนครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันต่ำเกินไป เพราะเจ้าตัวนี้แหละที่เป็นตัวสั่งให้ผนังมดลูกหนาขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของเลือดที่ไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกได้ไม่ดีพอ นึกภาพตามนะครับ เหมือนดินที่ขาดน้ำขาดปุ๋ย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของสุขภาพของเยื่อบุโพรงมดลูกเอง เช่น อาจจะเคยมีการติดเชื้อมาก่อน หรือมีพังผืดจากการผ่าตัด พวกนี้ก็เป็นสาเหตุได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงล่ะ ว่าอาจจะกำลังเจอกับภาวะนี้อยู่ มันมีสัญญาณเตือนอะไรให้เราสังเกตได้บ้างไหม แล้วถ้าอยากจะรู้ให้แน่ชัดเลย คุณหมอเขามีวิธีตรวจยังไง มาดูกันต่อเลยครับ สำหรับสัญญาณที่พอจะสังเกตได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของประจำเดือน เช่น มาไม่ปกติ มาน้อยกว่าเดิมมากๆ หรือบางคนอาจจะปวดท้องประจำเดือนมากกว่าปกติ แต่ดอกจันตัวโตๆ ไว้เลยนะครับว่า บางคนก็ไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาเลย เนี่ยแหละครับที่ทำให้การไปตรวจเช็คร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ พอไปหาคุณหมอแล้วเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยที่คุณหมอมักจะทำก็คือ การอัลตราซาวด์ครับ เพื่อวัดดูเลยว่าตอนนี้ผนังมดลูกของเราหนาเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากจะเห็นภาพให้มันชัดขึ้นไปอีก คุณหมออาจจะใช้วิธีฉีดน้ำเกลือเข้าไปช่วย เพื่อเห็นโครงสร้างข้างในได้ดีขึ้น หรือในบางเคสอาจจะต้องถึงขั้นใช้กล้องส่องเข้าไปดูเลยครับ เพื่อจะดูว่าเอ๊ะ มีพังผืด มีแผลเป็นอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และแน่นอนว่าต้องมีการตรวจเลือดควบคู่ไปด้วย เพื่อเช็คระดับฮอร์โมนต่างๆ นั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด และเป็นส่วนที่ให้ความหวังกับพวกเรามากที่สุดแล้ว เมื่อเรารู้ปัญหารู้สาเหตุแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะบำรุงดินของเรา หรือเสริมสร้างผนังมดลูกให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ได้ยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยที่ทำได้ทันทีก็คือเรื่องของอาหารการกินครับ เน้นทานของดีๆ ที่ช่วยบำรุงร่างกายอย่างพวกผักใบเขียวๆ เข้ม บรอกโคลี ธัญพืชไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้องข้าวโอ๊ต แล้วก็ของที่มีโอเมก้า 3 เยอะๆ อย่างพวกปลาทะเลน้ำลึก เมล็ดแฟลกซ์ อย่าลืมไขมันดีๆ จากน้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือพวกถั่วต่างๆ ด้วยนะครับ อาหารพวกนี้เนี่ยจะไปช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็ส่งสารอาหารไปบำรุงมดลูกได้เต็มที่เลย มีของที่ควรกินแล้ว ก็ต้องมีของที่ควรจะเลี่ยงๆ หรือลดลงบ้างนะครับ หลักๆ เลยก็คือแอลกอฮอล์ คาเฟอีน แล้วก็พวกของหวานๆ น้ำตาลสูงๆ ทั้งหลาย เพราะพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไปทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ แล้วก็ไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดได้ครับ นอกจากการกินแล้ว การขยับร่างกายก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ การออกกำลังกายแบบพอดีพอดี ไม่ต้องหักโหมมากเกินไป จะช่วยกระตุ้นให้เลือดเนี่ยสูบฉีดไปเลี้ยงบริเวณอุ้งเชิงกราน ซึ่งก็คือบริเวณที่มดลูกอยู่ได้ดีขึ้นมากๆ เลยครับ และอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงคือเรื่องของใจครับ อย่ามองข้ามพลังของความเครียดเด็ดขาดเลยนะฮะ เพราะมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่าความเครียดเนี่ยส่งผลต่อการไหลเวียนเลือดโดยตรงเลย ดังนั้นการหาเวลาผ่อนคลายทำอะไรที่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นโยคะทำสมาธิ หรือแค่หาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปทุกอย่างกันอีกที พร้อมกับข้อคิดดีๆ ที่น่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินทางบนเส้นทางนี้อยู่ครับ ผมว่าประโยคนี้สรุปได้ดีมากๆเลยนะครับว่า ภาวะผนังมดลูกบางเนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนอุปสรรคอย่างหนึ่งก็จริง แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นทางตันเสมอไป การที่เรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ นี่แหละครับคือจุดสตาร์ทที่ดีที่สุดของการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ การเลือกปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราอย่างมีความเข้าใจ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การทำงานร่วมกับคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาทางออกที่ใช่และเหมาะสมกับเรามากที่สุด จำไว้นะครับว่ามันยังมีหนทางและมีความหวังอยู่เสมอ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ถ้าสภาพร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงได้ แล้วอะไรล่ะ คือก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อเตรียมผืนดินของเราให้พร้อมที่สุด เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันก็มักจะเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่เราลงมือทำในวันนี้ นี่แหละครับ